สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การประถมนิเทศชุดวิชา เก้าหนึ่งสองศูนย์สอง ระบบนิเวศป่าไม้และการจัดการค่ะ สำหรับเนื้อหาของชุดวิชาระบบนิเวศป่าไม้และการจัดการนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพื้นฐานความรู้ทางนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติค่ะ องค์ประกอบของระบบนิเวศป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติอื่น ๆ คุณค่าทางนิเวศวิทยา แนวคิดในการจัดการระบบนิเวศนะคะ ตลอดจนการประยุกต์ใช้หลักการทางนิเวศวิทยาเพื่อการจัดการในลักษณะหรือรูปแบบต่างๆนะคะ ตลอดจนการประเมินสถานภาพของทรัพยากรป่าไม้ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของชุดวิชานะคะ ก็จะมี สี่ วัตถุประสงค์หลักด้วยกันค่ะ วัตถุประสงค์ข้อแรกนะคะ ก็คือเพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในองค์ประกอบที่เหมาะสมของระบบนิเวศ และคุณค่าทางนิเวศวิทยาค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่สองนะคะ ก็เพื่อให้นักศึกษาสามารถประยุกต์ใช้หลักการและวิธีการทางนิเวศวิทยาเพื่อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่สาม เพื่อวิเคราะห์ปัญหาของทรัพยากรธรรมชาติและคุณค่าทางนิเวศวิทยา และวัตถุประสงค์ข้อที่สี่ ก็เพื่อให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับแนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติประเภทต่างๆค่ะ คราวนี้เรามาดูเนื้อหาภายในชุดวิชากันนะคะ เนื้อหาก็จะประกอบไปด้วย สิบห้า หน่วยการเรียนนะคะ โดยที่หน่วยที่หนึ่งจะเป็นเรื่องความรู้พื้นฐานทางนิเวศวิทยา ซึ่งจะรวมเนื้อหาเกี่ยวกับแนวคิดและก็หลักการต่างๆเกี่ยวกับนิเวศวิทยาในทุกๆด้านนะคะ ไม่ใช่เฉพาะนิเวศวิทยาป่าไม้ค่ะ เพื่อที่จะปูพื้นฐานความรู้ให้นักศึกษาได้มีความรู้พื้นฐานทางนิเวศวิทยาอย่างครบถ้วนนะคะ สำหรับในหน่วยที่สองค่ะ ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานทางนิเวศวิทยาป่าไม้ เราจะเจาะลงมาถึงพื้นฐานที่สำคัญที่นักศึกษาจะต้องรู้เกี่ยวกับนิเวศวิทยาป่าไม้ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ทั้งที่มีชีวิตสิ่งปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต และระบบนิเวศป่าไม้ในภูมิภาคต่างๆของโลกค่ะ ต่อมานะคะ ในหน่วยที่สามค่ะ ก็จะมีเนื้อหาที่เจาะจงเฉพาะลงมาเรื่องของปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าปัจจัยแวดล้อมนะคะ ในหน่วยนี้ค่ะ ก็จะรวมปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยแวดล้อมทางด้านอากาศนะคะ ทางด้านสภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศ ไฟป่านะคะ ดินนะคะ ตกตลอดจนปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันระหว่างสิ่งมีชีวิตนะคะ สำหรับในหน่วยที่สี่นะคะ ก็จะพูดถึงนิเวศบริการหรือการบริการทางนิเวศจากระบบนิเวศป่าไม้ว่า ป่าไม้ของเราเนี่ยค่ะ มีการให้บริการทางนิเวศอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอากาศนะคะ ทางด้านน้ำนะคะ บริการทางนิเวศในการควบคุมการไหลเวียนต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในเนื้อหาของหน่วยนี้ทั้งหมดค่ะ ต่อมาค่ะในหน่วยที่ห้านะคะเราจะเริ่มลงมาถึงเนื้อหาของระบบนิเวศป่าไม้ในประเทศไทยนะคะโดยที่หน่วยที่ห้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าผลัดใบค่ะ นักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศป่าผลัดใบว่าอย่างไรเราเรียกว่าป่าผลัดใบและป่าผลัดใบเหล่านี้ค่ะทั่วโลกเนี่ยมีการกระจายอยู่ในภูมิภาคใดบ้างและในประเทศไทยอะค่ะเราจะพบในภาคไหนบ้างนะคะมีลักษณะอย่างไรมีปัจจัยสิ่งแวดล้อมอย่างไรและพบต้นไม้แล้วก็สัตว์ชนิดใดบ้างนะคะในขณะที่หน่วยที่หกอะค่ะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าไม่ผลัดใบเมื่อกี้พูดถึงระบบนิเวศป่าผลัดใบไปแล้วถ้าระบบนิเวศป่าไม่ผลัดใบเนี่ยค่ะพบได้ในที่ใดบ้างนะคะมีองค์ประกอบเป็นอย่างไรมีโครงสร้างเป็นอย่างไรและบทบาทหน้าที่เป็นอย่างไรค่ะ ต่อมาในหน่วยที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นเรื่องของระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำตามธรรมชาติและการจัดการนะคะในหน่วยนี้ค่ะก็จะมีเนื้อหาประกอบไปด้วยระบบนิเวศของป่าพรุระบบนิเวศทะเลสาบนะคะตลอดจนระบบนิเวศของป่าบุ่งป่าทามนะคะมีลักษณะอย่างไรนะคะมีโครงสร้างอย่างไรและมีปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องและเราจะต้องจัดการอย่างไรจะอยู่ในเนื้อหาของหน่วยที่เจ็ดค่ะ สำหรับหน่วยที่แปดค่ะเป็นระบบนิเวศป่าชายเลนและการจัดการนักศึกษาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะในภาพอะค่ะก็มีแหล่งน้ำอยู่ข้างหน้าทำไมหน่วยที่แปดไม่รวมอยู่ในหน่วยที่เจ็ดนะคะจริงๆแล้วหน่วยที่แปดเนี่ยค่ะก็เป็นระบบนิเวศของพื้นที่ชุ่มน้ำประเภทหนึ่งเหมือนกันแต่เนื่องจากเป็นระบบนิเวศที่พบเป็นจำนวนมากในประเทศไทยนะคะเนื้อหาในชุดวิชานี้จึงแยกออกมาให้เห็นถึงระบบความสำคัญของระบบนิเวศป่าชายเลนและการจัดการและจัดไว้ในหน่วยที่แปดค่ะ ต่อไปนะคะหน่วยที่เก้านะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนิเวศวิทยาสัตว์ป่าและการจัดการเนื้อหาในหน่วยนี้ค่ะจะอธิบายเกี่ยวกับระบบนิเวศของสัตว์ป่าคือสัตว์ป่าเนี่ยเมื่อเราแบ่งออกเป็นกลุ่มๆเนี่ยสัตว์ป่าแต่ละกลุ่มมีการแบ่งอย่างไรนะคะแล้วมีในแต่ละกลุ่มนั้นนะคะเขามีความต้องการปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆอย่างไรเพื่อการดำรงชีวิตและเราจะต้องมีการจัดการอย่างไรค่ะ ต่อมานะคะในหน่วยที่สิบจะเป็นเรื่องของนิเวศวิทยาไฟป่าและการจัดการค่ะไฟป่ามีความเกี่ยวข้องกับการจัดการระบบนิเวศป่าไม้อย่างไรจะมีอยู่ในเนื้อหาของหน่วยนี้ อย่างไรเรียกว่าไฟป่าแล้วไฟป่าเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้เกิดไฟป่าขึ้นแล้วไฟป่าเนี่ยมีความสำคัญกับระบบนิเวศป่าไม้อย่างไรถ้าเราขาดไฟป่าระบบนิเวศป่าไม้บางชนิดจะหายไปจากโลกนี้หายไปอย่างไรและเราจะต้องมีการจัดการอย่างไรจะอยู่ในเนื้อหาของหน่วยที่สิบค่ะ สำหรับหน่วยที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเรื่องของการสำรวจทรัพยากรชีวภาพในระบบนิเวศป่าไม้อย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วอะค่ะในหน่วยที่สามว่าสิ่งแวดล้อมของระบบนิเวศป่าไม้เนี่ยจะประกอบไปด้วยสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตหรือเราเรียกว่าชีวภาพนะคะและสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตนะคะแล้วการสำรวจสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตหรือทรัพยากรชีวภาพเนี่ยสำรวจอย่างไรสำรวจพืชอย่างไรสำรวจสัตว์อย่างไรสำรวจแมลงอย่างไรและสำรวจเห็ดราอย่างไรจะอยู่ในเนื้อหาของหน่วยที่สิบเอ็ดค่ะ สำหรับหน่วยที่ สิบสอง นะคะ จะเป็นการสำรวจทรัพยากรป่าไม้ที่เป็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมหรือปัจจัยที่ไม่มีชีวิตนะคะ ในเนื้อหาก็จะกล่าวถึงปัจจัยแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศนะคะ แล้วก็การสำรวจดิน การสำรวจน้ำ จะต้องมีการสำรวจอย่างไรนะคะ แล้วเมื่อได้ผลการสำรวจแล้ว จะเอาผลการสำรวจนั้นจะมาประมวลผลอย่างไร และนำไปใช้ในการจัดการทรัพยากรป่าไม้อย่างไรค่ะ ต่อมานะคะเป็นหน่วยที่ สิบสาม ค่ะ การจัดการระบบนิเวศ ในหน่วยนี้ค่ะจะพูดถึงแนวคิดในการจัดการระบบนิเวศ ทั้งเป็นแนวคิดที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลก และแนวคิดที่ประเทศไทยมีการนำมาประยุกต์ใช้ เพื่อการจัดการระบบนิเวศให้เกิดความยั่งยืนค่ะ สำหรับหน่วยที่ สิบสี่ นะคะ จะพูดถึงระบบนิเวศลุ่มน้ำและการจัดการค่ะ สำหรับเนื้อหาในหน่วยนี้นะคะ ก็จะมองระบบนิเวศป่าไม้ในรูปแบบที่แตกต่างจากหน่วยที่ ห้า และหน่วยที่ หก ซึ่งพูดถึง การแบ่งระบบนิเวศในการดูพันธุ์พืชเป็นองค์ประกอบหลักนะคะสำหรับในหน่วยที่ สิบสี่ เนี่ยค่ะ เรามองระบบนิเวศป่าไม้โดยใช้แนวสันเขาอะค่ะ การแบ่งการแบ่งทรัพยากรน้ำที่ตกลงมาจากฟ้าค่ะ ว่ามีการจัดแบ่งอย่างไร และมีการ จัดการอย่างไรก็จะอยู่ในเนื้อหาของหน่วยที่ สิบสี่ ค่ะ ระบบนิเวศลุ่มน้ำและการจัดการนะคะ และเนื้อหาหน่วยสุดท้ายอะค่ะ ในหน่วยสุดท้ายนี้จะเป็นการรวมความรู้ในเนื้อหาหน่วยที่ หนึ่ง ถึงหน่วยที่ สิบสี่ ที่นักศึกษาได้เรียนไปนะคะ มาใช้นะคะเพื่อการจัดการหน่วยที่ สิบห้า จึงมีชื่อว่านิเวศวิทยาเพื่อการจัดการทรัพยากรป่าไม้ค่ะ ก็จะเป็นการนำความรู้ของหน่วยที่ หนึ่ง ถึงหน่วยที่ สิบสี่ ทั้งหมดที่นักศึกษาได้เรียนมานะคะ มาประมวลทั้งหมดว่าแล้วเวลาเราเอาความรู้พื้นฐานเหล่านั้นนะคะมาใช้เนี่ยเราจะใช้เพื่อการจัดการทรัพยากรป่าไม้อย่างไรค่ะ ทั้งหมดที่อาจารย์กล่าวไปนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาชุดวิชานะคะ วัตถุประสงค์ชุดวิชา แล้วก็องค์ประกอบของหน่วยภายในชุดวิชาทั้งหมดค่ะ ค่ะสำหรับสื่อการเรียนรู้ประจำชุดวิชานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเอกสารการสอนนะคะ รายการเพื่อการศึกษา ทรัพยากรการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์หรือเนื้อหาอื่นๆที่มีการกล่าวถึงไว้ในเนื้อหาชุดวิชานะคะ แล้วก็แบบประเมินตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องเรียนรู้ก่อนที่จะดำเนินการเรียนในแต่ละหน่วยการเรียนค่ะ นะคะสำหรับวิธีการศึกษาอย่างแรกเลยค่ะขั้นตอนแรกนักศึกษาจะต้องศึกษาผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือศึกษาแบบประเมินตนเองก่อนเรียนค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สามก็มาศึกษาสื่อการศึกษา ขั้นตอนที่สี่เป็นดูแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็มาดูแบบประเมินตนเองก่อนเรียนหลังเรียนนะคะ และข้อที่หกก็คือ ดำเนินกิจกรรมฝึกปฏิบัติเสริมทักษะค่ะ สำหรับการเก็บคะแนนในชุดวิชานี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นภาคทฤษฎี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภาคปฏิบัติ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องผ่านภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะถือว่าเป็นการผ่านในชุดวิชานี้ค่ะ นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ การปฐมนิเทศชุดวิชา เก้าหนึ่งสองศูนย์สอง ระบบนิเวศป่าไม้และการจัดการค่ะ